น้องครับน้องครับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวกันนะคะ เกี่ยวกับคุณกระติกนะคะ ที่ได้เข้าพบเจ้าหน้าที่แล้วก็ให้ปากคำข้อมูลเกี่ยวกับการพลัดตกเรือของคุณแตงโมนิดาดาราสาวของเรานะคะ ล่าสุดนะคะ เผยผลตรวจฉี่ออกมาแล้วนะคะว่าไม่พบ อาสารเสพติดใดๆนะคะ จาก ผล การตรวจปัสสาวะของคุณกระติกนะคะ ตอนนี้ก็ได้ ให้ข้อมูลปากคำคาดว่าน่าใกล้ที่จะเสร็จแล้วค่ะนะคะ วันนี้โซเฟลาก็มาอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลนะคะ ผลของการตรวจฉี่นะคะ ตรวจปัสสาวะว่ามีสารเสพติดอะไรหรือไม่นะคะ และนี่คือข้อมูลอัปเดตล่าสุดค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ